สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เราอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเวลาการแข่งขัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากันโดยประมาณ มาถึงสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนจะลงสนามกันในวันนี้ดีกว่านะครับเริ่มจากเจ้าบ้านลิเวอร์พูลก่อนเลยของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังเจ้ากับอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่ยิงเหลือสิบคนนะครับในศึกลีกครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะเนี่ยจะไม่มีชื่อของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับซาดิโอมาเน่และนาบีเกต้าครับสามแข้งที่ติดภารกิจช่วยทีมชาตินะครับส่วนทางด้านของดีวอกโอริกี้ฮาร์วีเอลเลียเตียโก้คันทาร่าและเนธาเนียลฟิลิปนะครับคือเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าเจอเก้นคล็อปเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเดียโก้โชต้าครับโรเบโตเฟอร์มิโนและเคอร์ติสโจนครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามสูตร คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับน่าจะมาในระบบเก่งของเขาครับ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเอลิสันเบเกอร์ครับกองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจเอลมาติปเฟอร์จิลฟานไดแอนดรูโรเบสันเจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยอเล็กออกเล็กชิมเบอร์เลนเดียโก้โจต้าโรเบโตเฟอร์มิโนและเคอร์ติสโจน สำหรับทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงก์กันบ้างนะครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเซาท์แฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อสี่ในศึกลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะฟาดแข้งเนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากดาวิดรายาชาลีกูสจอร์จดาวซิวาครับสามแข้งเยี่ยงค้างสต็อกและแฟรงค์ออนยอนเคก้านะครับที่ติดภารกิจช่วยทีมชาติบูศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับคาดว่าแฟรงค์เนี่ยจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีอีวานโดนี่บริยองเอ็มบิโมนะครับควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้ชาดอนบัปติสเต้กับคริสเตียนนอร์กาดนะครับแล้วก็มาทิอัสเยนเซ่นครับเป็นสามประสานแดนกลางคอยคุมจังหวะอยู่ด้านหลัง ทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะครับน่าจะมาในระบบเก่ง สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูอัลเบโรเฟอร์นันเดสกองหลังอีธานพินน็อกบันดุสยันสันนะครับแมสโลลาเซนนะครับแมสลามุเซนนะครับเชดอนบัปติสเต้คริสเตียนนอร์กาดมาทิอัสเยนเซนเชอร์กี้กานอสอีวานโดนี่และบิยองเอ็มบิวโม เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญประจำคู่นี้กันดีกว่านะครับแม้ว่าหลายฝ่ายเนี่ยอาจจะมองเห็นตรงกันที่เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลน่าจะเก็บชัยไปได้ไม่ยากเย็นด้วยสกอร์ที่คาดการเอาไว้แต่จากสภาพทีมณเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าแมตช์ล่าสุดที่เจ้าอาร์เซนอลที่สิบคนเนี่ยแสดงให้เห็นถึงปัญหาการสร้างสรรค์เกมรุกและการเข้าทำแบบสุดๆนะครับฉะนั้นหากทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดอ่านเกมขาดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะบุกพ่ายหวิวหรือลุ้นแชร์แต้มกลับออกไปได้เลยนะครับแถมผลงานการพบกันหนล่าสุดเนี่ยที่จบเจ้าเดือดที่สามประตูต่อสามชนิดที่หักปากกาเซียนขนาดเจอแมนซิตี้นะครับลูกทีมของโทมัสแฟรงค์ยังแพ้แค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งฉะนั้นเรทที่เปิดออกมาสูงขนาดนี้เนี่ยเจ้าถิ่นก็กินไม่เต็มสูบครับขนาดที่ทีมเยือนเนี่ยตั้งใจมารับแบบเต็มที่เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าอยู่รองประคองสกอร์ดีกว่านะครับวันนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่อที่ลูกครึ่งนะครับผม